สวัสดีครับ วันนี้มาเชื่อมเหล็กครับพี่น้อง เชื่อมโครงหลังคาครับ ครับ พอได้เชื่อมได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงขั้นเก่งขนาดนะครับวันนี้มาเชื่อม ต่อกับบ้านสวนครับตัวนี้สิเฮ็ดร้านพี่น้องเฮ็ดร้านไว้ถ้าซ่อมนะครับ อ่าตัวนี้ผมใช้เหล็กไอ้นิ้วคูณสองนะครับ พี่น้องเนาะหนาหนึ่งจุดแปดนะครับ ถักโค้งให้มันแข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะถักให้มันแข็ง ตัวนี้ถัก นะครับให้มันแข็งจะเฮ็ดร้านค้านะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดร้านซ่อมนะครับ นี่ครับกำลังถัก ไอ้แปรหิ้งเมทัลชีทนะครับ พี่น้อง อ่าเชื่อมผู้เดียวครับพี่น้องครับขึ้นโค้งผู้เดียว นะครับคอยขึ้นไป มือละเล็กมือละน้อย นะครับ นี่ครับ แล้วก็ขึ้นโค้งพอได้นะพี่น้องเนาะพอได้เฮ็ดนะครับ ว่างๆก็จังได้มาเชื่อมนะครับ ทุนบ่หลายนะพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดไป นะครับเอาไปเฮ็ดโค้งเมทัลชีทนะครับ ตรงนี้ เวลาเขาขึ้นมุงก็จะแน่นนะครับ ก็จะแข็งแรงกว่านะครับพี่น้อง ที่นี่ถ้าเฮาตอนแรกว่าจะวางแนวตั้งนะครับ หลังคา ตอนแรกว่าจะวางแนวตั้งแนวนี้นะครับนี่ว่าจะตั้งขึ้นแนวนี้แต่กลัวอย่ามันยิ่งไอ้เมทัลชีทยากนะครับ แต่ว่าเรื่องแข็งแรงแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ครับ กว้างหกเมตรครับยาวสิบเอ็ดเมตรถึงสิบสองเมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมล่างด้วยพี่น้องเด้อนะครับ มุมกว้างๆด้านล่างเนาะ นะครับ ขึ้นผู้เดียวลำบากในจักหน่อยครับ นี่มุมด้านล่างพี่น้องนะครับ มุมด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลัง ตรงนี้ผมก็ถักเมื่อกี้ผมถักตัวนี้ ถักแปรแต่ยิ่งเมทัลชีทนะครับ เออนี่ขึ้นลงผู้เดียวนะครับ เสาปูนนี่ผมเอาไอ้ สังกะสีนะครับมาขดแล้วก็ล่อลงนะครับ กระแทกกระแทกปูนลงนะครับ แข็งแรง ที่นี่เสาจริงนะผมจะ อาจจะเอาเสากลมหรือเสาโรมัน หรือว่าสั่งกับเสาสี่เหลี่ยมนะครับซื้อพิมพ์อ่าเสาพิมพ์เข้ามานะครับกว้างๆจากหนาสิบสองนิ้ว เทบอขึ้นเป็นเหลี่ยมนะครับอีกที่หนึ่ง นะครับในมุมด้านหลังว่าจะเฮ็ดร้านซ่อมครับพี่น้องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเฮานี่แหละ นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นตู้แช่นะครับ เฮ็ดเองตู้เชื่อม กะราคาบ่แพงนะครับพันกว่าบาทแต่ว่าก็เชื่อมดีเด้อพี่น้องเด้อผมเชื่อมงานมากินงานมานี่ มันสิหลายหมื่นนะครับสี่ห้าหมื่นบ่อยู่ดอกนะครับ นะครับ เป็นตู้เชื่อมยี่ห้อนี้ครับพี่น้อง นะครับนี่ยี่ห้อนี้ นะครับใส่ดีครับซื้อมาพันเจ็ดสั่งจากลาซาด้านะครับ โอเคอยู่นะครับ เชื่อมดีครับบ่มีปัญหาสายเชื่อมยาวยี่สิบเมตร นะครับนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าครับ อ่าเสาตั้งนี่ผมใส่เป็นเหล็กสองคูณสองนะครับแต่ว่า กับแบ่งแรงกระจายแรงเอานะครับ นี่ครับ มุมด้านหน้าว่าจะเฮ็ดเป็นหน้าร้านที่ไว้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังบ่แล้วบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเหลืออีกหลายอยู่นะครับ เราต้องใส่งบอีกหลายคิดว่าหลายหมื่นอยู่ นะครับในมุม ข้างหน้านะครับ มุมนี้นะครับถากเหล็ก จะเป็นสองห้องนะครับห้องหลังนี่ยาวห้าเมตรกว่าๆนะครับ ห้าคูณสี่นะครับ นะครับในมุมนี้ นะครับมุมสวนปลูกฟ้าน้ำหอมไปน้ำพี่น้องบ้านสวน อ่าจังได้ก็ฝากติดตามเฟซไอ้ติดตามไอ้ ติดตามช่อง YouTube นำเลยนะครับไอ้ช่องบ้านสวนบ้านช่างเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ พอได้เป็นกำลังใจพอได้ เป็นแรงเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ครับผม นะครับจังได้ก็ฝากติดตาม นะครับ ส่วนเสาพวกนี้เด้อพี่น้องเด้อผมใส่เมทัลชีทบ่ได้รีดนะครับห่อกลมมาแล้วก็ มัดเป็นวงกลมเอาลวดมัดมัดมัดแล้วก็เทกอกลงไปนะครับ นี่ครับเบิดเสาเบิดไอ้ปูนต้นต้นละสอบครับพี่น้อง เสาความสูงสองเมตรห้าสิบนะครับฝังลงอีกห้าสิบ นะครับในมุมกว้างๆนะพี่น้องเนาะ งานเชื่อมครับพี่น้องมื้อนี้แดดร้อนหลายนะครับ เชื่อมอยู่ก็พอระหว่างแล้วก็ได้มาซอยนะครับ มาซอยส่งเหล็กให้ นะครับ เฮ็ดเอาเองครับลดค่าใช้จ่ายพี่น้องบ่มีเงินจ้างเพิ่นนะครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับมีทุนก็เฮ็ดต่อบ่มีก็หยุดไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านสวนครับพี่น้อง บ้านสวนสองห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ชีวิตบ้านสวนนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเต็มนะครับต้องการให้อยู่แบบนี้ครับมีอาหารการกิน นะครับอยู่ติดถนน นะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์อีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่อีกหลายๆมุมนะครับ นี่ครับ แต่ว่าถือว่าใหญ่อยู่ดอกพี่น้องไอ้ยาวสิบสอง สิบเอ็ดเมตรถึงสิบสองเมตรนะครับ เพราะว่า ตัดออกมันเหลือเมตรหนึ่งนะครับเหล็กมันยาวหกเมตรเนาะก็ สิบเอ็ดเมตรประมาณสิบเอ็ดเมตร นะครับ นี่ครับพี่น้อง งานเสื่อมครับแดดร้อนร้อนพี่น้อง ลงมาเศร้าหุ่มจักหน่อยเอาคลิปมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจังได๋กะ นี่ครับ อ่า ผมบ่ได้เป็นช่างเชื่อมนะครับพี่น้องบ่บ่ได้จบช่างเชื่อมเด้อแต่ว่าก็พอเชื่อมได้ก็เลยเอามาเฮ็ดบ้านเจ้าของนะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ ก็มีคำแนะนำหยังดีๆก็ อ่าบอกได้นะครับเด้อจะได้เอามานำมาปรับใช้นะครับ มาเฮ็ดมาสร้างนะครับ ลดต้นทุนครับพี่น้องประหยัดก็เฮ็ดได้หลายอยู่นะครับ ซื้อเหล็กไปกัด กับเมทัลชีทนี่ล่ะสิเบิดหลายหมื่นอยู่นะครับพี่น้องเรา นี่ครับผมเสาปูนผมรอจั่งซี้นะครับ รอแล้วก็เทต่อหม้อเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ลงไปลึกอีก ห้าสิบเซนนะครับบ่มีปัญหาดอกพี่น้องเรื่องของโครงสร้าง นะครับในมุมนี้ครับ ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดแชร์อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ